บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดสวดทั้งหมดสามจบ จบที่หนึ่งพุทธานุสติ อิติปิโสภควาทางสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริธรรมสารถิ สัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สังฆานุติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทจินามณี จินามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพธจะมหาราชา ทวังมังโพสตุโนทิปังกะเรเทโวสุโปเสธิกินยิเทโวเยสโกปัจชังสัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาพังชนานะเยมณิจีนาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ บทสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสังอุตมังวรังหีตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสตินานัสตุปัตวาสัพเพทุกขาวูปัสเมตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสังอุตมังวรังปริระหูปสัมมนังธรรมเตชนะโสตินานัสตุปัตวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสังอุตมังวรังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเตชนะโสตินานัสตุปัตวา สัพเพโรคาวูปัสเมตุเต รอบที่สองพุทธานุติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติ ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวจโพวิญญูหิติ สังฆานุติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทจินามณี จินามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสตุโนทิปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปชัง ทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณิจินาจิปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะบทสักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานะสตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปสัมมานังธรรมเตเชนะโสตินานะสตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเตเชนะโสตินานะสตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมตุเต รอบที่สามรอบท้ายพุทธานุติ อิติปิโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติธรรมานุติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวตโพวิญญูหิติ สังฆานุติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทจินามณี จินามณีปิยังมันตังยะสัง ทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโพสตุโนทิปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉัง สัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเม สิทธิลพังชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทนังสัพเพ ชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาปนสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังวัฏถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสตินานัสโตปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมตุเต สักกตวาธรรมรัตนังวัฏถังอุตมังวรังปริระหุปสัมมนังธรรมเตชนะโสตินานัสโตปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังวัฏถังอุตมังวรังอหุนยังปาหุนยังสังฆเตชนะโสตินานัสโตปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมตุเต บทที่สองชินบัญชรชยาสนางกตาพุทธาเฉตวามารังสวานังจตุสัจจาสภาระสังเยปิวิงสุนราสภา ทันหังกราทโยพุทธาอัฐวิสตินายกาสเพปฏิจิตาไมหังมัตตเกเตมนิสราสีเสปฏิจิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิจิโตไมหังอุเรสภะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุโทสารีปโตจะทักขิเน โกทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอสุอนันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโม อุภาสงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริยวะปะพังกโรนิสิโนสีสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวัฏโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุปาลีนันทสีวรีเทราปัญจะอิเมชาตานาเรเตติลกามะมะ เสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอตาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชนันตาสีเตชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุริมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตปาการังกตาวาตปิตาริสัญชาตาภายนัสตุปัทวาอเสสาวินายังยันตุอนันตชินาเจหสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัพพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัจจหิวิหารันตังวิหิตะเล สัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปริสัสพาอิจิวะมันโตสุคุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมามาสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเรติพาหุงมหากา พาหุงสหัสมาพินิมิรสาวุทันตันคีเมครังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกามาพิยุทิตสาปราติงโครัมปนา รวกมะขมถาตยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราขีดิงขสวรังอธิมาตภูตังทาวาขีจากามาสนีวสุธารุนันตัง เมตัมภูเสขวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขะขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิทิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกัตถมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุตถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสาจักวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอธิอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเทระพุจเคนะธมาพยันโตอิทูปเทสวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุทธเคนะสุทัตหาทังพามังวิสุทธิชุติมิทิปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธจมังคระอัฏฐคทายโยวาจโนทีนาทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสาภปานินางปูเรตวาปารมีสาภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพุทานังอาคาปาโตปโมทติสุนาขาตังสุมังครังสุปปาตังสุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจตุยิงถามพามาจาริสุปทาขินางกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินางปทาขินางมโนกัมมังปณิทีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานาลพันตเทปทาขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต บทที่สิบปฏิฐานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรทหิงละหิงตาธรรมะทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรนเตถาวิหารมันทะเลเทราจะมัชชา รวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิ คามาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสาสังเสทจาตาอาทะโวปะปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธัมโม ธัมมัทธ ราจะปุคาราสังโฆโหตุสัมมาโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัมธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุทิง สัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัตสตุวุธิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนพชังรักขันตุสัพพทาโสทิภาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัต ทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาริพิรตาโหนตุคาฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่หกสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลังตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลังตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลังตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดจงโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐี เหรียญแม่ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรทรงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ